เอามาดูนะทีนี้ว่าทำไม นะ ทำไมนะ การแบกภาระแบบไม่พาคนลดกิเลสจึง ทุกข์ที่สุดในโลกเลย เจ้าตัวคนที่ไม่ลดกิเลสก็จะทุกข์ที่สุดในโลกคนไปแบกภาระคนที่ไม่ลดกิเลสก็จะทุกข์ที่สุดในโลก นะแต่ถ้าพาคนลดกิเลสก็สุขที่สุดในโลกมันจะดีมันจะกลับกันนะ มันจะกลับกัน ปัพพตสูตร ปัพพตสูตรเล่มที่16ข้อที่429พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสวัสถี ครั้งนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วเมื่อภิกษุรูปนั้นนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกับหนึ่งนานเพียงไรหนอ นะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราภิกษุ กับหนึ่งนานแล ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกับนั้นว่าเท่านี้ปีเท่านี้ร้อยปีเท่านี้พันปีหรือว่าเท่านี้แสนปี ภิกษุก็พระองค์อาจอุปมาเปรียบเทียบได้ไหมพระเจ้าข้า530พระพุทธเจ้าตรัส อาจอุปมาได้ภิกษุ นะ แล้วจึงตรัสต่อไปว่า ดูกระเหมือนดูกระภิกษุเหมือนอย่างว่า ภูเขาหินลูกใหญ่ยาวโยชน์หนึ่งกว้างโยชน์หนึ่งสูง โยชน์หนึ่งไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นแท่งทึบ บุรุษพึงเอาผ้าแควนกาสีมา แล้วปัดภูเขานั้น100 ปีต่อครั้ง นะ โยชน์หนึ่งนี่16 กิโลเมตรนะหนา16 กิโลเมตรเอาผ้าแควนกาสีนิ่มๆมาปัดภูเขานั้น100 ปีต่อครั้ง ภูเขาหินลูกใหญ่นั้นพึงถึงการหมดไปสิ้นไปเพราะความพยายามนี้ยังเร็วกว่าแร้นะเร็วเนี่ย ปัดทุก100 ปีจนภูเขาเนี่ย ราบเรียบไปหมดนะยังไม่ถึงหนึ่งกับหนึ่งกับนานกว่านั้นนานกว่านั้นโอ้ยนับล้านปีไม่ถ้วน ส่วนกับหนึ่งยังไม่ถึงการหมดไปสิ้นไป กับนานอย่างนี้แหละ บรรดากับที่นานอย่างนี้พวกเธอท่องเที่ยวไปแล้วมิใช่หนึ่งกับมิใช่ร้อยกับมิใช่พันกับมิใช่แสนกับ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ นะ เนี่ย ที่ดูสิคนเราวนเวียนอยู่ต้องรู้กี่แสนกัปไหมนับไม่ถ้วนเนี่ยโอ้หลายแสนกัป นะไม่ใช่แสนกัปด้วยนะนับไม่ถ้วนไม่ใช่แสนครั้งนั้นนานกว่านั้นอีก คิดดูซิจะไปเสพอะไรมาบ้างเนี่ยเสพมาหมดแล้วล่ะ เสพมาหมดแล้วล่ะ ทำชั่วก็ทำมาหมดแล้วละ สงสัยอะไรอยู่อีก เสพมาหมดแล้วละทำชั่วมาหมดแล้วละ แล้วเป็นไงพ้นทุกข์อย่างหนึ่งสุขนั้นเก็บได้ไหม ไม่ได้สองพ้นทุกข์ไหมไม่พ้น เห็นไหมสุขก็ไม่มีมีแต่ทุกข์ มันจะไปมีอะไรล่ะมันก็มีเท่านั้นนะ มีแต่สุขปลอมทุกข์จริงเท่านั้นนะที่เสพมานะ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลายก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงเนี่ยในสุขปลอมทุกข์จริงนั่นแหละการปรุงแต่งสุขปลอมทุกข์จริง ชั่วกับชั่วกันนั่นแหละสุขที่แป๊บเดียวหมดไม่มีจริง แล้วก็ทุกข์นี่สิมีจริง ชั่วกับชั่วกันเลย พอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้จบสูตรที่5ไปดูอีกสักสองสูตรนะดูอีกสักสองสูตรแล้วก็จะเข้าใจชัดขึ้น ชีวิตจะได้โอ้ยชัดเจนอย่าไปแบกชีวิตใครเชียวนะ รู้ขนลุกได้เลยนะตายแล้วไปแบกมันแล้วก็ทีนี้ตั้งหลักกันแล้วทีนี้เราต้องรีบปฏิบัติศีลรีบสานพลังกับหมู่มิตรดีรีบปฏิบัติศีลรีบช่วยเหลือผู้อื่นให้มันพ้นทุกข์ให้เราพ้นทุกข์แล้วก็รีบสอนคนที่เราเกี่ยวข้อง ชี้ทางใช้ศิลปะแบบไหนก็ว่าไปคนที่เราเกี่ยวข้องนะให้พ้นทุกข์รีบช่วยคนให้พ้นทุกข์เท่าที่เราทำได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเขาเอาก็เอาเขาไม่เอาก็ไม่เอาไม่ต้องไปแบกเขาแบบโอ้โหเพิ่มกิเลสเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมดอะไรล่ะ มันหมดพลังเปล่าๆ มันหมดพลังเปล่าๆไม่ต้องไปแบกกิเลสเขาหรอก หมดพลังเปล่าๆก็ปล่อยเขาเป็นอย่างที่เขาเป็น ปล่อยเขาทำอย่างที่เขาทำช่วยเขาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ช่วยไม่ได้ก็ปล่อยลงนรก หันมาช่วยคนให้พ้นทุกข์ดีกว่านี่เราจะเริ่มปฏิบัติได้ถูกต้อง ไม่งั้นโอ้โหทุกข์ตายเลยนะ ทุกข์ตายเลยนะอาจารย์ถึงใช้คำว่าอะไรนะ อย่าไปอะไรนะอย่าไปแบกอะไรใครนะพวกกิเลสหนานะอะไรนะ อะไรนะกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นนะ อย่าไปมัวเสียเวลากับ คนมีกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น เพราะมันจะมีแต่วิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่น มันหนักจริงๆนะ อาจารย์นี่ไม่แบกเลยนะคนมีกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นเนี่ยจะไม่เสียเวลาเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ถ้าเรามาช่วยคนที่กิเลสไม่หนาเกินไปที่ขุนขึ้นนี่แหละ มีคนฉลาดที่สุดในโลกต้องมาทำอย่างนี้ คนฉลาดที่สุดในโลกต้องมาทำอย่างนี้ ส่วนโง่ที่สุดในโลกก็ ไปแบกกันเอา คนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นนะแบกเข้าไป <laughs> เคยแบกไหม เป็นไงบ้างอ่ะ ยังไงฮะบ่าเป็นไงบ้างอ่ะ โอ้ยบ่าสุดหมดเลยเนาะช้ำหมดเลยเนาะ ช้ำไปถึงใจเลยเนาะ <laughs> ช้ำทั้งตัวเลย <laughs> ช้ำทั้งกายทั้งใจเลย นะมันมีแต่วิบากร้ายเท่านั้นแหละมีแต่เพิ่มกิเลสเข้ามีแต่มีวิบากร้ายไปแบกให้โง่บอกทางเขาแล้วเขาจะเอาก็เอาไม่เอาก็ช่าง นะแล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ มาดูว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นมาดูต่อคงคาสูตร เล่มที่16ข้อที่435สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันกลันทกานิวาปสถานเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแลพราหมณ์ผู้หนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นพราหมณ์นั้นนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญกับที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากเท่าไรหนอแลเมื่อกี้นี่ถามแล้วว่ากับนี่มันเท่าไหร่โอ้หนึ่งกับนี่นับไม่ถ้วนเลยนับล้านปีไม่ถ้วนเลยอยากรู้อีกว่าแล้วไอ้นับล้านปีไม่ถ้วนนี่นะ เนี่ยนับล้านปีไม่ถ้วนนี่ แล้วมันกี่รอบบางงั้นนะอยากรู้อีกนับล้านปีไม่ถ้วนนี่กี่รอบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์กับทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากแล้ว ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่าเท่านี้กับเท่านี้ร้อยกับเท่านี้พันกับหรือว่าเท่านี้แสนกับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ก็ถามต่อนี่พระพุทธเจ้าบอกโอ้มันไม่นับแสนนี่มันยังนับไม่ได้แล้วมันมากกว่านั้น พราหมณ์ก็ยังถามอีกข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระองค์อาจอุปมาได้ไหมว่างั้น นะว่าไอ้ที่ว่ามากกว่าแสนเนี่ยมันมากกว่าขนาดไหนอ่ะมากกว่าแสนกับนี่มากกว่าขนาดไหนยังไง436พระพุทธเจ้าตรัส อาจอุปมาได้พราหมณ์ เปรียบเทียบได้แล้วจึงตรัสต่อไปว่าดูกระพราหมณ์ แม่น้ำคงคานี้ย่อมเกิดแต่ที่ใดและย่อมถึงมหาสมุทรณที่ใด เมล็ดทรายในระยะนี้มันเป็นของง่ายที่จะกำหนดได้ว่าเท่านี้เม็ดเท่านี้ร้อยเม็ดเท่านี้พันเม็ดหรือว่าเท่านี้แสนเมล็ด กำหนดไม่ได้เลยว่ามันจะเท่าไหร่ นะ แม่น้ำคงคายาว 2,000 ประมาณ 2,500 กิโลเมตรจากเหนือสุดประเทศไทยไปใต้สุดประเทศไทยกลับมาเหนือสุดประเทศไทยอีกที ประมาณนี้แหละความหนาก็อย่างความหนาก็ความกว้างก็ หนาสูงสุดประมาณ3 กิโลเมตร จะไปนับเม็ดทรายนี่จะได้กี่เมล็ดแล้วนะ โอ้โหนับไม่ถูกเลย นับไม่ถ้วนเมล็ด ดูกระพลามกับทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้ว มากกว่าเมล็ดทรายเหล่านั้น มากกว่านั้นอีกนะกับที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วหนึ่งกับนี่นะ หนึ่งกับนี่ทับกับนับล้านปีไม่ถ้วนเนี่ย นับไปมันกี่รอบบอกโอ้โห นับเมล็ดทรายทั้งหมดเนี่ยขนาดว่านับไม่ถ้วนแล้วนะมากกว่านั้นอีก โอ้ นับไม่ถ้วนครั้งที่นับไม่ถ้วน มากกว่าเมล็ดทราย คิดดูสิคนเราจะทำชั่วขนาดไหนแล้วนะ ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่าเท่านี้กับเท่านี้ร้อยกับเท่านี้พันกับหรือว่าเท่านี้แสนกับ ท่านบอกนับแสนกับนี่ยังง่ายนะนับไม่ถ้วนแสนครั้งนี่ยังง่ายท่านว่างั้น มันไม่ใช่นะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ว่านับไม่ถ้วนแสนครั้งจะเป็นนะไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะ นับไม่ถ้วนครั้งเดียวก็นับไม่ไหวแล้ว พระเจ้าบอกขนาดว่านับไม่ถ้วนแสนครั้งนี่ยังนับง่ายมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะมันเกินนั้นไปอีก นับไม่ถ้วนครั้งที่นับไม่ถ้วนเลย ท่านก็ขยายรายละเอียดว่าดูซิปัญหามันจะเยอะขนาดไหนคนเนี่ย ปัญหาจะเยอะขนาดไหนเอ้านะเมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กลางกัน นะอวิชชาแปลว่าอะไรแปลว่าความไม่รู้ไม่รู้วิชาดับทุกข์ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้วิชาดับทุกข์ เป็นที่กลางกัน มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ที่มีกิเลสตัณหานี่หลอกเอาไว้ ให้อยากได้สุขปลอมทุกข์จริงนั่นแหละ อยากได้สุขปลอมนั่นแหละโดยไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์จริง สุขนั้นไม่มีแต่มันเป็นทุกข์แต่มันก็ล่อไว้ล่อไว้เป็นเครื่องประกอบไว้อย่างนั้นล่อไว้อย่างนั้นแหละ ท่องเที่ยวไปมาอยู่โอ้ยตายตายตายท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นไม่ปรากฏ เนี่ยไม่รู้จักวิชาดับทุกข์แล้วก็มีกิเลสตัณหานี่มัดเอาไว้อย่างเงี้ยประกอบเอาไว้ให้ อยากได้สุขปลอมซึ่งมันไม่มีจริงและแท้ที่จริงมันคือทุกข์จริง อยากได้อันนี้นี่ โอ้โหก็ต้องได้ทุกข์จริงหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวล ชั่วกับชั่วกันเลย สัตว์เหล่านั้นย่อมเสวยทุกข์เห็นไหมมันจะเป็นอะไรล่ะชั่วกับชั่วกันเนี่ยหาเนี่ยคนที่มีกิเลสตัณหา นะมีอวิชชามีกิเลสตัณหาเนี่ย โอ้ผลก็คือแล้วมีเท่าไหร่หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ผลก็คือสัตว์เหล่านั้นย่อมได้เสวยทุกข์ นี่จะเห็นว่าอวิชชากิเลสตัณหานี่แหละมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งมวลความเผ็ดร้อนความพินาศ ต้องมีความทุกข์มีความเผ็ดร้อนมีความพินาศจากสิ่งที่น่าได้น่าเป็นน่ามี มันทุกข์ร้อนมันโอ้มันทุกข์มันเผ็ดร้อนมันพินาศจากสิ่งที่น่าได้น่าเป็นน่ามีไปสู่สภาพที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามี มันซวยไหมชีวิตนะได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเนี่ยตายไปแล้วก็ไปถมป่าช้านี่ตลอดกาลนานเลยนะ ตลอดกาลนานเท่าไหร่หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ เหมือนฉะนั้นท่านก็ว่างั้น ก็ดูสิชีวิตมันจะต้องทุกข์เยอะขนาดไหนทำชั่วนานขนาดไหน ทำชั่วนานขนาดไหนทุกข์นานขนาดไหน คิดดูสิคนเรามันโง่นานขนาดไหน เชื่อยังพลังงานคนเนี่ยมันโง่เชื่อยัง เนี่ยพลังงานคนเนี่ยมันโง่พลังงานสัตว์เนี่ยมันโง่ โง่จริงๆอาจารย์ไม่โอ้โหไม่คิดว่าจะโง่ได้โง่ดีโง่ดักโง่ดาน โง่ข้ามภพข้ามชาติ โง่หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ แล้วก็หลงว่าตัวเองฉลาดนั่นน่ะ อู้ยฉลาดที่สุดฉลาดที่สุด โอ้ ถ้าใครฟังอันนี้ชัดนี่จะ หนึ่งจะเร่งลดกิเลสตัวเองทันทีเลยนะรีบโอ้โหรีบลดกิเลสรีบลดกิเลสรีบลดกิเลสทันทีเลยรีบช่วยเหลือผู้อื่นทันทีเลยมันโง่มานานแล้วรีบหาหมู่มิตรดีหาสัตบุรุษนะหมู่มิตรดี นะรีบลดกิเลสรีบช่วยเหลือผู้อื่นเลยถ้าใครรู้ตัวเองโง่มานานขนาดนี้ ตายแล้วทำวิบากมาขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วก็จะชัดเจนมากเลยมีความฉลาดขึ้นมาอีกอันหนึ่งถ้าฉลาดนะ อย่าไปทะเลอทะล่าสอนคนโง่ มากมายนัก อย่าไปทะเลอทะล่าสอนในพวกไม่ลดกิเลสพวกอะไรกิเลสหนาที่คุณไม่ขึ้นนะ จะอย่าไปทะเลอทะล่าเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่คุณไม่ขึ้นเพราะอะไรความโง่มีจริง เรานานแค่ไหนหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ แล้วคุณไปแบกคนเหล่านี้มันจะทุกข์นานขนาดไหน หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ คุณแบกนานเท่าไหร่คุณก็ทุกข์นานเท่านั้นแหละ คุณแบกนานเท่าไหร่คุณก็ทุกข์นานเท่านั้นเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่ฉลาดพระพุทธเจ้าท่านฉลาดอยู่แล้วพระโพธิสัตว์ ที่รู้เท่าทัน ก็จะไม่เอาปริมาณ แต่จะเอาคุณภาพ การทำงานแม้แต่เราเองถ้าเราฉลาดเราอย่าเอาปริมาณจงเอาคุณภาพ เน้นเนื้อให้เหนือกว่ามากเนี่ยพ่อครูถึงบอกว่าเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลากแม้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค้น เน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง เนี่ยพ่อครูถึงให้สโลกธรรมอันนี้มา เพราะท่านรู้ความจริงอันนี้แหละว่าคุณเอ้ยถ้าขยายไปแบกไอ้คนโง่ตลอดกาลนานนี่นะมีกิเลสตัณหาเนี่ยหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ทุกแสนสาหัสก็ไม่ยอมเปลี่ยนความคิด คิดดูสิแล้วเขาโง่ขนาดนั้นแล้วมันจะเมื่อไหร่มันจะแก้ปัญหาเขาได้ แก้ไม่ได้เขาไม่ยอมให้เราแก้เขาไม่ยอมแก้ตัวเองเขาไม่ยอมให้เราแก้ แก้ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้เขาตายไปจากความดีนะแล้วมันแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยละเขาต้องตายไปจากความดีตายไปจากความผาสุกตายไปจากประโยชน์ก็ต้องปล่อยไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ มีแต่ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาบันทึกไว้วันที่เขาทุกข์มากๆค่อยมันจะ ถูกวิบากร้ายซัดมากๆมากๆเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ถึงจะได้ เอาข้อมูลนั้นมาใช้ น่าจะมีคนทำดีสืบเนื่องสืบเนื่องไปด้วยเขาจะได้เห็นและ บันทึกไว้แล้วถึงจะได้เอามาใช้ซึ่งตอนไหนก็แล้วแต่เขา โอ้โหอาจารย์นึกซาบซึ้งว่า ทำไมนะ ทำไม พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ท่านไม่เอากว้างๆเยอะๆมาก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 ๆนะ เพราะอันนี้แหละ ถ้ากว้างเข้าไปมากเลยก็แบกเอาภาระอันนี้ไม่รู้จบเลย แบกเอาภาระไม่รู้จบเลย นะภาระมันจะมากมันจะหนัก ถ้าฉลาดฉลาดนี่ยาเชียวนะ อย่าไปแบกอะไรมากมายนะเอาเท่าที่มันเป็นไปได้ นะอธิพลาดมาแล้วก็แบกไปเท่าที่ตามสมควร <laughs> นะก็ ทำเต็มที่เท่าที่มันทำได้นั่นแหละแต่ว่าอย่าไปหาโน่นหานี่มาเพิ่มอย่าไปหาแบกอะไรมาเพิ่มเด็ดขาดรีบลดกิเลสมันติดกิเลสอะไรอยู่รีบเอาออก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  ไม่งั้นน่ะยุ่งเลยนั่นน่ะ ยุ่งกองร้อยเลย ไม่งั้นมันจะต้องไปแบกภาระอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย นะมันจะเยอะ ตายเลย ยิ่งอยากช่วยคนมากๆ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 ก็ไปแบกเอาเกินพอดีนี่ แอดแอดเลยละทีเนี้ย ปัญหามันจะมากเกินกว่าเราจะแบกได้ ปัญหาจะมากเกินกว่าจะแบกได้ นะ เพราะงั้นเราต้อง เอาปริมาณน้อยแล้วก็สอนให้เขาลดกิเลสให้พึ่งตนเป็นหลัก ลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นนะทำสมดุลร้อนเย็นนะอย่างนี้เป็นต้นทำสิ่งที่จำเป็นในชีวิตปัจจัยสี่กสิกรรมไร้สารพิษอย่างนี้เป็นต้น ทำอันนี้ไปเนี่ยมันจะหายใจหายคอได้ หายใจหายคอได้หน่อย นะ อ้าวมาต่อ นี่ต้องทุกข์ตลอดกาลนานขนาดนั้นแหละหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ดูกระภิกษุดูกระพราหมณ์ ก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงในการปรุงแต่ง นะสุขปลอมทุกข์จริงเนี่ยเลิกได้แล้ว สุขปลอมสุขไม่มีจริงแต่ทุกข์นั้นมีจริงเลิกได้แล้วพอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ นะเนี่ยมันโอ้ มันน่าเบื่อหน่ายแล้ว ในสุขปลอมนั้นจะได้หลุดพ้นจากทุกข์สักทีเพราะมันคือทุกข์จริงถ้าสุขปลอมหมดทุกข์จริงก็หมดแล้วก็สบายจริง นะ 437เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วพราหมณ์ผู้นั้นได้กราบทูลว่าแจ่มแจ้งยิ่งนักท่านพระโคดมแจ่มแจ้งยิ่งนักท่านพระโคดมขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสรณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดังนี้จบสูตรที่8นี่เป็นเหตุที่พระเจ้าตรัสในอปริหานิยธรรม ว่า ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอย่างหนึ่งว่าในข้อที่7ว่า อะไร ตั้งสติไว้ว่า ธรรมไฉนหนอ เพื่อนพรหมจรรย์ ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุข ผู้ที่ยังไม่มีศีลขออย่าเพิ่งมา ขอไปฝึกก่อน ผู้ไม่มีศีลขออย่าเพิ่งมาขอไปฝึกก่อน ฝึกให้มีศีลแล้วค่อยมา นะไม่งั้นตาย ไม่งั้นตาย นะตัวเองก็จะตายคนอื่นก็จะตายมันจะกอดคอกันตาย ไม่งั้นจะกอดคอกันตายนะเนี่ยจริงๆนะอาจารย์ยังไม่ได้น้อยใจไม่ได้เสียใจเลยมีกันเท่าไหร่เท่าไหร่ก็พอใจพูดก็พูดมีความสุขใจก็พอใจมีกันเท่าที่มี นะเท่านี้นะขนาดเราพากันภาคเปลี่ยนลดกิเลสเท่านี้นี่ยังชีวิตมีปัญหาบ้างไหม มีใช่ไหม บางทียังต้องให้ได้ครูบาอาจารย์ให้ได้เพื่อนให้บางทีต้องอาศัยครูบาอาจารย์อาศัยเพื่อนได้ช่วยเหลืออยู่มีไหม ก็มีใช่ไหม นั่นขนาดว่าเราลดปัญหาไปตั้งเยอะแล้วนะมันยังพอมีบ้าง ยังมีปัญหาอยู่แต่มันก็เบาใช่ไหมมันก็ไม่หนักมาก และไอ้ประเภทไม่ลดปัญหาเลยล่ะ ก็แบกกันเข้าไปสิ ไม่ต้องเอาอะไรมากถ้าเปรียบเทียบเรื่องเราทำเรื่องสุขภาพใช่ไหม เนี่ยคนแบกปัญหาที่โรงพยาบาล กับอาจารย์แบกปัญหาที่ค่ายเนี่ยนะแบกปัญหาที่ค่ายสุขภาพหรือว่าแบกปัญหาจิตอาสาเนี่ย นะแบกปัญหาสุขภาพเนี่ย นะ ของเรานี่พากันพึ่งตนเป็นหลัก พึ่งตนด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายเป็นหลักปฏิบัติศีล นะ ของเขาเนี่ย นั่นแหละทั่วๆไปเนี่ยพึ่งคนอื่นเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้เน้นปฏิบัติศีล ไม่มีเรื่องปฏิบัติศีล พี่น้องว่าใครหนักกว่ากัน ฮะใครหนักกว่ากันทางโลกหรือว่าทางธรรม ทางโลกหนักกว่า ทางโลกหนักกว่า ภาระหนักกว่า หนักกว่าเยอะเลยโรงพยาบาลทางโลกเนี่ยหนักกว่าเยอะเลย หนักกว่าเยอะเยอะมากๆเลยนะเยอะแบบโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลย เทียบกันไม่ได้เลย อาจารย์ให้ฟรีเอาไหม ยกโรงพยาบาลให้ฟรีเลย เอาไหม ใครเอ้าทำไมไม่เอา ให้ฟรีแล้วนะให้เป็นผอ.เลยเอา ให้เป็นผอ.เลยนะ มาเอาไหม เอ้าทำไมไม่เอา เขาอยากเป็นจะตายก็แย่งตำแหน่งกันนี่เขาย้ายหมอนั่นหมอนี่อยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม นะเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นี่ เขาก็ย้ายคนนั้นไปอยู่ตรงนี้ย้ายคนนี้ไปอยู่ตรงนั้นอยู่นี่ เขาแย่งกันเชียว นะไม่อยากได้เหรอ ไม่อยากได้ทำไม ไม่อยากเป็นภาระ <laughs> นะ เราคิดว่านี่ถ้าสมมติว่าไปบริหารนี่คิดว่าจะพาเขาลดกิเลสได้ไหมนั่น เอาทำไมอ่ะ เขาแบกกิเลสเข้ามาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ เขาก็ยังแบกต่อเขาทุกข์จะแย่อยู่แล้วเขายังแบกต่ออยู่อีกอะนะ เราจะกล้าไปแบกเขาหรือ เขาแบกมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้แล้วเขาไม่ได้คิดอยากจะหันมาลดละเลิกเลยนี่นะ ทุกข์จะแย่อยู่แล้วเขายังแบกต่ออยู่อีกนี่เราคิดว่าจะอยากไปแบกเขาไหมล่ะ ถ้าอยากแบกก็เอาอาจารย์ไม่เอาคนหนึ่ง ไม่ไหว ไม่ไหว อาจารย์ว่ามาเอาภาระแบบนี้ดีกว่า จริงๆอาจารย์แบกภาระแบบไม่แบกภาระมันก็เลยเบา จะว่าแบกก็แบกมันก็ แบกก็ใช่มันก็เอาภาระอยู่แต่อาจารย์ก็ไม่แบกภาระแล้วมันก็เลยเบา อาจารย์ก็แบกแบบวางไม่รู้เป็นไงก็ไม่รู้ แบกยังไงก็ไม่รู้ไปคิดเอาเองนะอาจารย์ก็แบกแบบวางวางแบบแบกก็ไม่รู้จะว่ายังไง ทุกวันนี้ก็แบกนะไม่ใช่ไม่แบกนะใช่ไหมแบกอยู่ไหมนี่เห็นไหม แต่เห็นอาจารย์วางไหม ก็เห็นเหมือนกันเนาะ เป็นยังไงแบกแบบวาง แล้วก็วางแบบแบก นะก็เป็นอย่างนี้แหละนะ งงไหม ไม่งงทำไมเก่งจัง อาจารย์สงสารจริงๆนะคนที่แบกภาระทางโลกเขานะ แบกภาระทางโลกเขาแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะลดกิเลสอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยหนักหนัก หนักหนักหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าหน่วยงานหัวหน้าอะไรอะไรก็แล้วแต่ หัวหน้าระดับไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่ตัวเขาเองที่แบกกิเลสเขาเนี่ยมันก็หนักหนักแล้วคนอื่นไปแบกภาระเขาอีกมันก็หนักหนัก เห็นใจจริงๆเลย ยิ่ง ถ้าตอนนี้ถ้าใน เอาในประเทศไทยเนี่ย อาจารย์ ในประเทศไทยอาจารย์เห็นใจที่สุดเลยเห็นใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเห็นใจที่สุดเลย หนักจริงๆหนักจริงๆเลยนะ แบกภาระในประเทศไทยนี่โอ้โห นะปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันมันไม่รู้อะไรบ้างหนักจริงๆเห็นใจจริงๆเลยต้องให้กำลังใจจริงๆเลย นะต้องให้กำลังใจจริงๆเรื่องยุ่งเยอะแยะไปหมดเลยโอ้อาจารย์เปรียบเทียบอาจารย์ขนาดอาจารย์บริหารแบบบริหารคนลดกิเลสนั่นเนี่ยบางทีบางวันอาจารย์เมื่อยหัวจังเลยนะ จะพูดว่าชิบหายก็กระไรอยู่ <laughs> บางวันเมื่อยหัวจริงๆ <laughs> โอ้เรื่องนั้นเรื่องนี้ <laughs> เมื่อยหัวจริงๆเลยนี่ขนาดเขาเกรงใจอาจารย์นะบางทีบางเรื่องเขาก็ไม่ไปหาอาจารย์นะเขาก็แบกเอาเองของเขาเขาพยายามแก้ปัญหากันเองอะไรกันเอง <laughs> บางทีเขาก็พยายามแก้ปัญหากันเองอยู่ บางทีเขาก็เกรงใจอาจารย์อยู่บ้างอะไรก็แก้ปัญหากันไปแก้ไม่ได้ก็ค่อยไปบางทีแก้ไม่ได้ยังไม่ไปแล้วก็ยังมีนะแก้ไม่ได้ก็แบกไปก่อนนะเอาไว้เผื่อบางทีอาจารย์เทศมาถูกพอดี <laughs> เผื่อเพื่อนพูดเทศมาถูกเพื่อนพูดมาถูกพอดี เผื่อเวรกรรมหมดมันคงจะเข้าใจอะไร <laughs> ก็ยังมีนะแต่บางคนก็เอาประมาณแล้วก็พอปรึกษาได้อะไรได้ก็เอาเข้าหาครูบาอาจารย์เป็นบางคราวเป็นครั้งคราวที่เหมาะควรก็ได้นะ หรือว่าเข้าหาหมู่กลุ่มถามคนนั้นคนนี้ตามเหมาะตามควรก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ โอ้โหบางวันอาจารย์ยังรู้สึกโอ้โหเมื่อยจังเลยเมื่อยจังเลยนะ <laughs> บางวันรู้สึกโอ้โหหนักหัวจังเลยนะ กำลังจะพูดหนักหัวน่าดูเลยมันไม่น่าดูหรอก หนักหัวมันจะน่าดูอะไรมันไม่น่าดูเลยนะ ไม่ใช่ว่าหนักหัวน่าดูหนักหัวไม่น่าดูเลยนะ <laughs> บางวันก็หนักหัวไม่น่าดูเลย <laughs> อ้าวมันก็ต้องมีเนาะเป็นธรรมดาเรา มันเป็นอย่างนั้นนะ ขนาดว่าเราปัญหาน้อยจะว่าไปจริงๆมันก็ ไม่หนักมากนักก็เบาเบาสบายพอสมควร นะแต่บางวันก็โห หนักหัวเหมือนกัน นะ หนักหัวเมื่อยหัวไม่น่าดูเลย ไม่ใช่น่าดูแล้วมันหนักหัว <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> นี่ก็เล่าให้ฟังโอ้โหแล้วลุงตู่นี่แบกสารพัดเรื่องเลยเนี่ยแล้วปัญหาส่วนใหญ่ก็จากคนไม่ลดกิเลสนั่นแหละ โอ้ยสารพัดเรื่อง <coughs> นะ นี่เป็นคนที่น่าเห็นใจมากมันก็ ต้องเป็นความสามารถระดับลุงตู่นี่แหละมีน้ำอดน้ำทนมีปฏิภาณ นะมีความฉลาดมีปฏิภาณที่จะนะแก้ปัญหาต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มีความเสียสละนะอดทนอ้าวก็ให้กำลังใจลุงตู่ นะครับโอ้ปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นะ ทั้งศึกโควิดทั้งศึกเศรษฐกิจนะมาศึกอะไรอีกนะ นักการเมืองกระจองงอแงอีกอะไรเงี้ยนะอะไรต่างๆนะ นักการเมืองผีเข้านะ บางส่วนผีเข้านะอยากได้ ก็อยากได้ตามกิเลสตัวเองเนี่ยนั่นเชิงนี้อีกนะก็เอาก็ว่ากันไป นะ อะไรนี่ อ๋อเขาบอกความแตกต่างมีพี่น้องบอกความแตกต่างของการเอาภาระกับแบกภาระว่างั้น เอาภาระคือไม่ทุกข์ เพราะรู้ความจริงตามความเป็นจริง เข้าใจเรื่องกรรมช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็วางตามกิเลส ตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตก็ใช่ แบกภาระคือทุกข์ เพราะไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริง ไม่เข้าใจเรื่องกรรมจึงปล่อยวางไม่ได้จึงทุกข์มากใช่อันนี้ก็ถูกนะ ก็ได้แบบนี้ก็ได้ อ้าวมาดูอีกอันหนึ่งแม้วันนี้จะมากะจะพาไปดู อ้าว